สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะ การนับราศีก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ หน้าตาฉะอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเบื่ออะไรเดิมๆนะ บางทีคนเรามันต้องมีการพัฒนาหรือ มีการอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นบ้างแหละนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า สำหรับ ชาวเมษคนโสดนะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดชาวเมษความรักจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่หน่อย Queen of Pentacles 9 ถ้วยนะคะ 2 ไม้เท้า Chariot Empress นะคะ โอเคนะคะ ไพ่สำหรับคนโสดที่ขึ้นมาเนี่ยมองว่า คุณสับสนกับตัวเองว่าคุณจะเปิดใจรับคนใหม่มาดีไหม เพราะว่ามีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามามากถึง2คน ประมาณ2คนนะ เป็นคนที่รู้จักกันทางออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ตโซเชียลต่างๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ เพศตรงกันนะคะ มีเพศเดียวกันก็จะมีเสน่ห์ เป็นพิเศษด้วยเหมือนกันนะคะ คุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเองอะพยายามที่จะนิ่งแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และเป็นอยู่ แล้วก็พยายามที่จะดีดมันให้ดีกว่าเดิม พัฒนาตัวเองให้มันสมบูรณ์ด้วยตัวคุณเองอะเป็นเหมือนกับ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็คือ working woman อะประมาณนั้นนะคะ คือ strong ในระดับหนึ่งเลย แต่ว่ามันก็มีความแบบ สงสัยในตัวเองเหมือนกันว่าคุณจะไปต่อ ทางนี้หรือเปล่า หรือคุณจะอยู่คนเดียวดี หรือยังไงดี มันเป็นช่วงเวลาที่สับสนนะคะ แต่ก็ไม่ได้สับสนหนักมากนะ เอาจริงๆถ้าคนโสดอยู่อย่างนี้ก็โอเคเรื่อยๆนะ ทีนี้เรามาดูคนที่เข้ามาดีกว่านะคะ เขาเป็นยังไง Ace of Cups ค่ะ Knight of Wands นะคะ 6 ดาบ เขาเพิ่งสูญเสียความรักมาค่ะ หรือไม่คุณก็ เหมือนว่าก็แบบเขาอาจจะคาดหวังกับคุณมากนิดนึง แล้วเขาอาจจะผิดหวัง นะคะ จากคุณ เป็นอะไรที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าปลายทางมันเป็นยังไง แต่เหมือนเขารู้ว่าวับนึงแล้วว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกสองคือคุณน่าจะไม่ได้รู้สึกไปในทางเดียวกับเขา แต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขาเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันนะคะ ธาตุไฟธาตุดินนะคะ ที่เด่น เมษสิงห์ธนูพฤษภนะคะ มังกร หรือกันนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึกกันบ้าง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ จากความรู้สึกก้นบึ้งของหัวใจของเขา ผ่านการสับไพ่นี้นะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกยังไง เข้ามาเล่นหรือยังไง Justice Ace of Swords เหมือนจะไม่ได้เข้ามาเล่นนะ สองดาบ Devil เอ้ย สามถ้วย มันมีเรื่องตัวเลือก เรื่องพันธนาการเกี่ยวกับคนเก่า ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าของคุณหรือคนเก่าของเขาก็ตามนะคะ มันก็เป็น feeling ความรู้สึกที่ก็เดาไม่ออกว่าจะไปทางไหน เพราะเขาเองก็มีตัวเลือก หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณ เพราะไพ่มันสลับกันได้ ทีนี้เรามาไขอีกนิดนึงแล้วกันว่าตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา สามดาบค่ะ หกถ้วย เอ้ย หกเหรียญนะคะ คุณยังไม่อยากพัฒนาอะไรมากมายอ่ะ ทำไมมันเด่นชัดเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็คนเก่า มันมีเรื่องราวพลังงานเกี่ยวกับคนเก่าขึ้นมาค่อนข้างเด่นมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณจะมีโอกาสได้คุยกันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ หรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามา รู้สึกดีไหม รู้สึกดี แต่ยังไม่อยากเปิดเผยความรู้สึก ยังอยากอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถที่จะคอมมิตหรือจะไปในขั้นต่อไปในลักษณะของคนคุยได้ เพราะว่ายังอยากให้อยู่ในลักษณะของเพื่อนไปก่อน ใจยังเจ็บอยู่นะคะของคุณ เหมือนอย่างที่บอกอะว่ามันมีความสับสนอยู่เล็กน้อยอะว่าคุณจะไปต่อหรือคุณจะอยู่กับตัวเองดีอะไรเงี้ย ถ้าบอกมองนะ อยู่กับตัวเองมันก็โอเคนะคะ มันก็ไม่แซด มันก็ไม่เสียใจ แต่มันอาจจะเหงาบ้าง ก็คุยเขาในลักษณะของเพื่อนไปแล้วกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดี แต่คนคนนี้อาจจะต้องการอะไรมากกว่า การเปิดใจอะ นะคะ จากการร่างกายหรืออะไรบางอย่างนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดู CMC CMC นะคะ CMC อยากจะบอกอะไรกับคุณ What ไม้หัก ค่อยทำใหม่เนาะอันนี้ หักตอนไหนไม่รู้ โอเคนะคะ ไพ่CMC อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไปต่อไม่ไหว ได้แค่เพื่อนแหละ ดูแล้วคนเนี้ยนะคะ จะไปได้แค่เพื่อน หึงนะรู้เปล่า เพราะมันมีเรื่องของตัวเลือกเข้ามา เขาจะหึงคุณหรือคุณอาจจะหึงเขาก็ตามนะคะ แต่โดยที่ไม่มีสถานะ เหตุเกิดจากความเหงาค่ะ มันเป็นเรื่องของความเหงานะคะ จริงๆคุณโสดแล้วคุณลำบากไหมก็ไม่นะ มันก็ไม่ขนาดนั้น มันแค่มีเหงาบ้าง คุยเล่นคุยอะไรไปได้อยู่ แต่ถามว่าไปต่อไหม บอกเลยว่าไปต่ออาจจะไม่ไหวนะคะ ต่อไปค่ะ เรามีสิ่งพิเศษก็คือ Ariana Guidance นะคะ จะเป็นสิ่งนี้ค่ะ เป็นไม้แบบนี้นะคะ โอเคนะคะ Ariana Guidance จะเป็นคำที่ สิ่งนี้จะบอกกับคุณนะคะ อยากจะรู้ว่าจะบอกยังไงกับชาวเมษคะ จะสุ่มนะ จะปิดตาสุ่มให้นะคะ เลิกคุย ไม่ได้แปลว่าเลิกรัก ต่อไปค่ะ อีกสักอันหนึ่ง ขอบคุณที่ทำร้าย ขอบคุณที่ทำร้ายเราก็อยู่ได้เมื่อไม่มีคุณ ดังนั้นบอกได้เลยว่าคืออารมณ์ของคนโสดชาวเมษเนี่ยจะเด่นมากๆเลยเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะ อีกสักใบ สักอันหนึ่ง จะทำเขย่าก็ เสียงมันจะดังนะคะ ขอหลับตาแล้วก็เลือกนะ เงินเธอหอมกว่าสิ่งใด <laughs> คืออะไรอ่ะ ขอขยายความอันนี้หน่อย มันคืออะไร มันคือมันคบกันด้วย คือคุณต้องระวังนะ คนที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะเข้ามาเพราะว่า ผลประโยชน์บางอย่างก็ได้นะคะ อันนี้หมายถึงคนใหม่ที่เข้ามานะ ฝึกอยู่คนเดียวให้เป็นค่ะ โอเค ชัดเจนมากสำหรับคนโสด อยู่คนเดียวไปก่อนค่ะ อยู่คนเดียวโอที่สุด แฮปปี้ที่สุดนะคะ สำหรับ ชาวเมษ เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆไปเลย โอเคนะคะ ในหน้าไกเดนก็จะประมาณนี้สำหรับคุณต่อไปค่ะ เรามาดู บทสรุปของคนโสดเป็นยังไงคะ บทสรุปคนโสด 7ถ้วยค่ะ จะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกนะ มากกว่า1คน 3ไม้เท้า King of Wands นะคะ Hangman ยังทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์ค่ะ แฮปปี้กับงานกับเงินกับครอบครัวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปเลยเต็มที่นะคะ ส่วนเรื่องความรัก ถ้าคุณจะเปิดคุณก็เปิดได้แต่แค่ระวังเท่านั้นเอง หรือไม่ก็ คือเสน่ห์ช่วงนี้ของคุณค่อนข้างที่จะเลิศหรูอลังการนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรัก ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไรคุณ คนโสดชาวเมษนะคะ Let your friend help you นะคะ อยู่กับเพื่อนไปก่อน หรือว่าเป็นเพื่อนๆกันไปก่อนดีกว่านะคะ Very soon ค่ะ คุณจะตัดสินใจได้ที่จะหลุดตัวเองออกมาจากบางสิ่งที่มันกักขังคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึก หรืออะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดสินใจ คุณอยากที่จะ ต้องทำอะไรสักอย่างที่คุณรอคอยเร็วๆนี้นะคะ มันจะเข้ามาตามที่คุณคาดหวังนั่นแหละนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ค่ะเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์นะคะ คนมีคู่สถานการณ์ค่ะเป็นยังไง The Star ค่ะ คนทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่มีเสน่ห์หมดเลยนะคะ Ace of Swords ค่ะ 9ถ้วย King of Swords แล้วก็4เหรียญ มีเรื่องราวเกี่ยวกับความหึงหวงนะคะ เข้ามา ความหึงหวง คำพูดคำจาที่แดกดันกัน หรือว่าเหมือนแบบ ประชดประชันไม่ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเรื่องเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะ เป็นสถานการณ์บางอย่าง แต่คุณจะต้อง balance ความรู้สึกและอารมณ์ของคุณให้ดีนะคะ มันมีความเสี่ยงมากว่าคำพูดบางคำหลุดออกไปเนี่ย อีกคนนึงเอามาเก็บมาคิด ไปอีกหลายวันเลยนะคะ หรืออาจจะ ไปแบบว่าเก็บอยู่ใน cerebrum บางจุดของเขาอะในความรู้สึกในความคิดในความทรงจำของเขาเนาะ บางทีเราต้องคิดดีๆก่อน รวบรวมสติก่อน ใจเย็นๆก่อน พยายามที่จะเป็นน้ำบ้างในบางที โอเคว่าคุณเป็นไฟ ไฟกับน้ำ balance กันนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดู ฝั่งของคนรักของคุณสถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์ 3ไม้เท้าค่ะ 4ไม้เท้านะคะ King of Wands 7เหรียญ เขาก็ยังให้ความสำคัญกับคุณอยู่นะ ถึงแม้ว่าเรื่องงานเขาจะแบบว่าพิเศษกว่าก็ตาม หรือค่อนข้างที่จะบ้างาน หรือเขาอาจจะปล่อยให้คุณรอเกินไปนะ รอแล้วรอเล่า ไม่ได้ตั้งใจสักที ไม่ได้เจอ น่าจะเจอก็ไม่ได้เจอ อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเกี่ยวกับงานมันเกี่ยวข้อง แต่สำหรับว่าความสัมพันธ์ถามว่าเขายังเห็นมันอยู่ไหม เขาก็ยังเห็นความสำคัญอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะ คือเขากำลังสังเกตเราด้วยการที่ว่าคุณจะรับมือกับปัญหานั้นยังไง คุณจะแก้ไขมันยังไง แต่ถามว่าเขายังรักคุณไหม เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาด้วยเนี่ย อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจในจุดนี้หรือเปล่า เลยเกิดเรื่องของความหึงหวงขึ้นกับคนจากที่ทำงานนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ยังรักคุณอยู่ไหม คิดถึงอยู่ไหม The World นะคะ Page of Swords 8 ดาบ 6 ดาบ 3 ไม้เท้าอีกแล้ว ถามว่าเขาจะปล่อยไหม เขาก็ไม่ปล่อย ถามว่าเขาอยากจะปล่อยคุณไหม เขาก็ไม่ปล่อย เพราะเขายังรู้สึกว่าเขายังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้อยู่ มามาหายหาย คุยบ้างตอบบ้าง ปล่อยให้คุณรอบ้าง แต่ว่าทั้งท้ายที่สุดแล้วเขาก็ เหมือนเขาเองก็ไปไหนไม่ได้ เหมือนเขาอยากจะปล่อย แต่เขาก็ยังเห็นความสำคัญของคุณอยู่ นึกออกไหม มันค่อนข้างย้อนแย้งอะ ในตัวเขาเองอะ ขอดูอีกนิดนึงความรู้สึกของเขา Lovers เขาก็ยังแคร์แต่เขาไม่ค่อยมีเวลาเห็นไหม เขาพยายามที่จะ balance อยู่ ดังนั้นถ้าใครมีปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ
ฉันอยาก
ในความสัมพันธ์เนี่ย เราต้องใจเย็น ใจเย็นก่อน ความไว้ใจสำคัญที่สุดสำหรับความรัก แต่บางทีถ้ามันมีอะไรที่คุณแบบ มัน มันทำให้คุณรู้สึกว่า มันมากกว่านั้นอะแล้วค่อยมาคุยกันด้วยเหตุและผล อย่าใช้อารมณ์นะ เพราะเขาเองก็ดูเหมือนจะต้อง balance กับสองสิ่งอาจจะมีเป็นเรื่องของงานด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้สักเท่าไหร่ ต่อไปเรามาดูด้านคุณ คุณรักเขาไหม คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Tower ค่ะ ระวังระเบิดลงนะ 8 เหรียญ คุณพยายามมากเลยอะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีขึ้นนะคะ Judgment คุณจะปล่อยถ้าเขาจะไป คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากยื้อแล้ว ถ้าเขาอยากจะไป เหมือนเป็นการประชด เอาจริงๆแล้วทั้งคู่ก็ยังรักกันแหละ แต่มันเหมือนเป็นแค่ช่วงเวลาที่ เข้าใจกันคนละด้าน เข้าใจกันในฝั่งหรือในมุมของตัวเองเท่านั้น จนลืมมองไปในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ เซียมซีอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เสียใจนะรู้ไหม ต่อไปค่ะ รักนะแต่ไม่แสดงออก เขาก็ยังรักอยู่ แต่เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณได้เห็นเต็มที่อ่ะ แต่ก็ยังรักเหมือนเดิม อ้าว ร่วงมา2อัน หวั่นไหว นะคะ แล้วก็ ยังติดอยู่ตรงนั้น เรื่องระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวหรือปัญหาบางอย่าง ที่ผ่านมาที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจหรือไม่โอเคอ่ะ มันยังไม่เคลียร์ไงคะ ตรงนั้นมันยังไม่เคลียร์ มันก็เลยเป็นจุดที่ ยังวนเวียนอยู่ในใจอยู่อะนะคะ ยังเจ็บปวดอยู่ ต่อไปค่ะจะเป็นเรื่องของ Ariana Guidance นะคะ ขอเรียกชื่อนี้แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรนะคะ สิ่งนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวเมษคนมีคู่ ขออนุญาตหลับตาเลือกนะคะ เรามันแค่ A B C D A B C ไม่มี D อะไรเลยใช่ไหม อันนี้เป็นคำถาม ไม่ว่าคุณจะถามเขาหรือเขาจะถามคุณก็ตาม ฉันคงมีค่าแค่เวลาเธอเหงา แอบนอยอ่ะ มันเป็น feel ของนอยอ่ะ เป็น feel แบบ นอยน้อยใจคนรัก สรุปแล้วฉันสำคัญแค่ไหน ส่วนใหญ่มันจะเป็นคำถามหมดเลยนะ ถ้าคุณสังเกต แล้วก็เป็นประโยคบอกเล่า เชิงแกมประชดนิดๆ เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณหรือเขาก็ตาม เพราะมันสลับกันได้ นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ เรามาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปของคนมีคู่เป็นยังไงบ้าง บทสรุปคนมีคู่นะคะ 4เหรียญค่ะ การยึดติดหรือความหึงหวง คนรักที่อยู่ในถิ่นทางไกลหรือเรื่องเกี่ยวกับงานเนี่ยนะคะ ให้เราปล่อยวางลงบ้างนะ ไพ่งานขึ้นมาเยอะมาก ให้เรานั่งสมาธิบ้างหรือเข้าวัดหรือทำบุญ หรืออาจจะมีการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือระหว่างคุณกับเขาเนี่ยยังมีบุญต่อกันอยู่ก็ยังอยู่แหละเนี่ย ก็ยังเป็นครอบครัวยังเป็นความรักยังเป็น relationship เดิมๆอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ This could be the one เขาก็เป็นคนที่ใช่แล้วแหละ แต่ให้เราลองมองแง่บวกในความรักครั้งนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Playfulness enjoy กับมันบ้าง บางทีเรา take it personal มากเกินไป เรา serious มากเกินไป เราเก็บไว้ทุกอย่างเลยเห็นไหม ก็บอกว่าอะไรชิลได้ชิลนะคะ ชิลได้ชิล พยายามปล่อยวาง พยายามสบายสบายชิลๆ นั่งสมาธิก็ได้อะ เล่นโยคะก็ดีนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ King of Wands Hangman Page of Wands เริ่มมีกำแพงต่อกันละ เริ่มมีกำแพงของกันและกันละ เนื่องจากว่ามันมีออปชันเข้ามา มีตัวเลือกเข้ามาแล้ว มันเป็นจุดที่ไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้เลย ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน หรือมีการทะเลาะ หรือมีการ ปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารกันอยู่ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วมาดูเขาล่ะ เขาเป็นยังไง สถานการณ์ของเขา คนคุยของคุณนั้นเป็นยังไงบ้างคะ 7ดาบค่ะ เขายังแอบส่องแอบดูหรือแอบมีอะไรสักอย่างที่เป็นความลับที่ไม่บอกใครรู้ หรือเขาโอเคที่จะอยู่ในจุดนี้นะคะ ที่จะอยู่ในจุดของความไม่ชัดเจน มันยังคลุมคลุม 10เหรียญค่ะ 8ถ้วย เขาไม่สนใจค่ะ ไม่ใช่ไม่สนใจไงนะ ยังไม่มีความสนใจที่จะ commitment นะคะ คือถ้าคุณยื่นข้อเสนอมาเขาอาจจะหันหลังให้เรา 5เหรียญ คือ เหมือนเขาจะเย็นชากับเรา ถามว่าเขาง้อไหม มีเกณฑ์ที่เขาจะง้อนะคะ เพราะเขาก็ยังส่องอะไรเราอยู่เหมือนกัน เนาะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกเขาบ้างล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไง 7ดาบนะคะ 10ดาบ เขาก็เสียใจนะ เหมือนเขาโดนแทงข้างหลัง เหมือนเขาแบบ เขาใจหนึ่งเขาก็อยากจะออกมาเหมือนกัน ใจหนึ่งเขาก็อยากที่จะง้อ ใจหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่ง้อดีไหม หรือยังไงดี เพราะว่า เหมือนมันเสียเซลล์สำหรับเขาเหมือนกันอะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันเหมือนระเบิดลงในตรงนั้นเลย สำหรับเขาในความรู้สึกของเขานะคะ ยังแอบคิดถึงอยู่ ยังแอบคิดถึงอยู่ แต่ถ้าจะคอมมิตเมนต์ก็คงยังนะคะ ไพ่สามารถสลับกันได้เนาะ โอเค แล้วคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา Judgment ค่ะ Devil ค่ะ 6ถ้วยค่ะ ยังคืนดีได้นะ แต่ยังใช้อะไรที่แบบเดิมๆ ความเป็นเด็กเดิมๆ ปัญหาเหล่านี้นะคะ จะแก้ได้นะ แต่คุณจะต้องลดความเอาแต่ใจลงนิดนึง ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ หรืออะไรที่มันเป็นจุดยืนแบบว่าความหัวดื้อต่างๆ ต้องลดลงนะคะ Devil กับเขาเนี่ย ตัวคุณกับเขายังไม่ได้ตัดกันง่ายๆ ยังมีเรื่องของบุคคลที่3 แล้วก็มีเรื่องของความผูกพันพันธนาการความหลงไหลอย่างบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถที่จะ ตัดขาดกันไปได้ ก็ยังต้องวนมาอีกนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ CMC จะบอกอะไรคะ CMC CMC อย่าทำให้รัก โอเค หึงนะรู้เปล่า หลงรักแบบจริงๆ มันเป็นอารมณ์แบบลุ่มหลงมากกว่าที่จะเป็นความรักแบบใสๆ หรือว่าเป็นความรักแบบโรแมนติกขนาดนั้น มันเป็นอาการลุ่มหลง คือถ้าไม่รักกันก็คงต้องพูดต้องคุยกันตรงๆแล้วล่ะค่ะ ไม่งั้นมันจะยิ่งไปกว่านี้ มันจะมีความหึงหวงเกิดขึ้น ว่าฉันเป็นของเขาหรือเขาเป็นของฉันต่างๆ ใครห้ามยุ่งนั่นนี่ ก็จะยิ่งเครียดไปอีก เอาให้แบบชัดเจนกันไปเลย แต่ถามว่าในที่นี้คุณจะชัดเจนกับเขาได้ไหม ในความเป็นจริงจากไพ่ที่ขึ้นนะคะ ยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจน ยังไม่สามารถชัดเจนได้ในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอีกบุคคลหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด้วยเช่นกันนะคะ จะมีการงอนก็ง้อเกิดขึ้นเนาะ ต่อไปค่ะ เอเลนาไกเดนนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณ จะสุ่มแบบปิดตานะคะ ปิดตาเลือก ถ้าคุณไม่รู้จักพอ เราขอไม่รู้จักคุณ โอเค ต่อไปค่ะ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณได้ไหม ไม่ว่าคุณจะบอกเขาหรือเขาจะบอกคุณหรือสิ่งนี้จะบอกคุณก็ตาม แต่คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ใครๆก็ฝากแผลเป็นไว้ที่ใจฉัน โอเค นะคะ สรุปก็คือ ระหว่างคุณกับเขานั้น ถ้าไม่รู้จักพอขอไม่รู้จักดีกว่า ส่วนอีกคนบอกว่าใครๆก็ฝากแผลเป็นไว้ที่ฉัน น่าจะเป็นคนเดียวกัน แล้วก็อันนี้คือฉันขอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณได้ไหม อันนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขา อันนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันสลับกันได้เนาะ นี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกกับคุณนะคะ หรือคุณอยากจะสื่อสารออกมานั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไป บทสรุปจะเป็นยังไงคะ บทสรุปของชาวเมษคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง 4ไม้เท้านะคะ 9ไม้เท้า 3ถ้วย มีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาทำให้มีปัญหากัน มีกำแพงต่อกัน มีปัญหาด้านการสื่อสาร ด้านการพูดคุย หรือปัญหาของคนนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สิ่งที่คุณหรือเขาจะต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้มันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ มันก็ยังอยู่ในจุดที่ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม หนำซ้ำยังเป็นเรื่องที่มีกำแพงต่อกันอีก แต่ถามว่า งอนมีง้อไหมมีนะคะ มีในบางคนเนาะ โอเคค่ะ ให้ความรักค่ะ Heart to heart conversation นะคะ ให้คุยกันด้วยใจค่ะ คุยกันด้วยใจด้วยเหตุและผล อย่าใช้อารมณ์ในตอนนั้นคุยนะคะ โอเค It's safe for you to love Getting to know each other ค่ะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามันจะ safe ที่จะรักหรือเปล่า มันจะปลอดภัยที่จะรักไหม คุณสองคนยังต้องเรียนรู้อีก ยังต้องเรียนรู้กันและกันอีกกว่านี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับการ commitment กัน โอเคค่ะ คลิปของชาวเมษก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ